ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านแสงน้อยนะครับ ตำบลน้ำคำใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับบั้งที่หนึ่งเก่งจะเลิศนะครับบั้งที่สองไผ่สีทองนะครับบั้งที่สามซูเปอร์เฮงแปดแปดนะครับบั้งที่สี่หลานปู่ยมนะครับสิบห้านครสาวเหล่าครับสิบหกหนุ่มโลงขวดสิบเจ็ดสิรินภานะครับ ที่แปดนะครับที่ว่าก่อน บั้งที่เก้าชินวัตรสิบกำไลแสนสิบเอ็ดสีถนนชัยสิบสองเพชรสีทองสิบสามไล่จอมขวัญสิบสี่หนุ่มเมืองศรีสิบห้าโอบเจริญสิบหกเทพพูนทองสิบเจ็ดตั้งเกิดมาเฮงสิบแปดนครหลวงสิบเก้าสหายหลวงยี่สิบขันทองยี่สิบเอ็ดเพชรอาริยานะครับยี่สิบสองกอดก่อนเมฆยี่สิบสามอ่าปะพาวินทัวนะครับยี่สิบสี่ไก่มีชัยนะครับยี่สิบห้าอเฉลิมพลยี่สิบหกเล้งนำชัยนะครับยี่สิบเจ็ด เจริญพรยี่สิบแปดนครหนองไฮนะครับตุลาการโดยอ่า พ่อแดเมืองมหานะครับบวกพอซีหมงคนละสีบวกพอแลดเอาพอหลอดนะครับบวกพอแท่นนะครับบวกพอดอกคูณนะครับพอบาวดอกคูณนั่นเองนะครับผมนะ มีค่าใช้จ่ายนะครับน่าจะสามร้อยบาทนะครับเพียงๆนะครับหรือหากผู้ใดมีข้อมูลชัดเจนก็แจ้งพี่แจ้งน้องไว้ใต้คลิปละกันนะครับว่ามีค่าเข้าชมทอดใดนะครับผมนะส่วนความชอบส่วนตัวของหลอดก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดแต่เพียงผู้เดียวบ่ได้เกี่ยวกับค่ายไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับลุงหลอดมาเก่งเจริญนะครับแล้วก็หลานปูยมนะครับนครสาวเหล่านะครับหนุ่มโล่งขวดนะครับสิรินาภานะครับแล้วก็อเฉลิมพลนะครับผมมามื้อนี้อเฉลิมพลแพ้มื้ออื่นลุงหลอดว่านะจะหวานนะครับผมมาอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมว่าส่วน ซุปเปอร์เฮงแปดแปดนี่ลุงหลอดก็ว่า อ่า ก็ยังแบบ ก็สิเสียได้อยู่ดอกนะครับมื้อนี้ไปบ่ได้นะครับแพ้ออกลมเลยล่ำดาพร้อมลมล่ำไหลนะครับแต่มื้ออื่นก็บ่แน่นะครับผมนะ ไฟแอบแซบของหลอดนะครับสีถนนชัยครับกำไรแสนนะครับผมมากับที่ว่าก่อนนะครับสามบังนะครับสีถนนชัยกำไรแสนแล้วก็ที่ว่าก่อนมาจอดนะครับ แล้วก็นครหลวงนะครับแถมให้นะครับผมสีวางเลยนะครับบุ้ยนะครับตั้งเกิดมาแห้งก็คืออยู่นะครับเบิ่งกันเอานะครับ <laughs> คือเสียหายหลายบังเด้อติ <laughs> มากหลายบังนะครับผมนะผู้ใดไปมืออื่นก็คอยโชคให้มาคอยหวานเจี๊ยบเจี๊ยบนะครับส่วนลุงหลอด FC นะครับไปอีกบ้านหนึ่ง ไปบ้านบ้านดอนมะลีบ่นะครับบลีบลีนี่ละนะครับอ่ะเดี๋ยวจังไปพอกันนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ